มันเป็นวันที่ยอดเยี่ยม และวันนี้เป็นวันที่เราเข้ามาเล่นตัวพ่อค้า ตัวพ่อค้าเป็นสัญลักษณ์แห่งการเสี่ยงดวง และช่องของเราก็เป็นเลข แปดแปดแปด เป็นเลขแห่งความมั่งคั่ง และมั่งมี วันนี้เราจะมาทำการเสี่ยงดวง ผมบอกได้เลยว่าเงินในตัวมีอยู่ หก เอ็ม มันจะงอกเงยกลายเป็น สิบ เอ็ม ได้อย่างไม่ยากนัก ผมบอกได้เลยว่านี่เป็นการหาเงินที่ง่ายที่สุด เราไม่ต้องไปเสียเวลาในการฟาร์มให้ปวดหลัง <laughs> ฉันได้ยินมาว่าในอาณาจักรลูนมิดการ์ดยังคงมีสมุดโบราณที่จะสร้างความมั่งคั่งให้แก่ผู้เปิดอ่านมัน มันถูกเรียกว่าโอกาสอัลบั้ม ผู้เล่นในอาณาจักรลูนมิดการ์ดเรียกมันว่าโอซีเอ สมุดการ์ดโบราณจะบรรจุการ์ดหนึ่งใบต่อสมุดหนึ่งเล่ม ตอนนี้เรามีเงินอยู่ทั้งหมด หกล้านสามแสน เดี๋ยวเรามาลองดูราคาของสมุดการ์ดว่ามันเป็นราคาเท่าไหร่ วันนี้แหละเราจะรวยอย่างแน่นอน สมุดการ์ดหนึ่งใบราคา หนึ่งแสนสี่หมื่นแปดพันแปดร้อยแปดสิบแปด โอ้โห เลขสวยซะด้วย โอ้โห วันนี้เราจะต้องรวยอย่างแน่นอนนะ จาก หก เอ็ม จะต้องกลายเป็น สิบ เอ็ม ความรวยบุญวาสนาไม่เข้าใครออกใคร เพราะฉะนั้นเราสัมผัสได้ถึงความรวย เรามาลงทุนกันสัก หก เอ็ม เดี๋ยวมาดูผลที่ได้กัน ร้านสมุดการ์ด ดึงให้หมดตัว <laughs> ได้ทั้งหมด สี่สิบห้า เล่ม ไอ้คนอย่างฉันน่ะ มันไม่มีทางเจ๊งอยู่แล้ว แต่เราจะเปิดรวดเดียวทั้งหมด สี่สิบห้า ใบ และเราไปดูราคากันว่า รวมกันแล้วมันจะได้กำไรเยอะแค่ไหนจาก หกจุดสาม เอ็ม จะกลายเป็นเท่าไหร่ไปเริ่มกัน ไป ใบแรก โอ้ ใบนี้น่าจะพอขายได้นะ เป็นใบสำหรับการ์ดสำหรับคนฟาร์มสเต็มเลย นี่ไม่น่าจะแพง นี่ก็ไม่มีราคา เฮ้ย อันนี้น่าจะพอขายได้ อันนี้กาก ว้าย อันนี้ก็ไม่น่าจะแพง อันนี้ก็พอขายได้ บิ๊กฟุตไม่มีราคา นี้ก็ไม่มีราคานะ ไม่มีราคา ตัวนี้ ตัวนี้ก็ไม่มีราคานะ ลูนาติก บิกกี้ เฮ้ย ทำไมเป็นอย่างนี้ โอ้ย เริ่มแปลกๆแล้ว อุ้ย ค้างคาว หนอนเขียว สตีลชอนชอน ตีปักเอ็ก อันนี้การอะไรอ่ะ โอ้โห โอ้โห โอ้ย อุ้ย อันนี้ อันนี้น่าจะพอขายได้ อ่า การ์ดใบนี้ไม่ค่อยคุ้นนะฮะ การ์ดอะไรวะ ไม่น่าจะแพงนะ
ฉันคิดว่านายกำลังจะเจ๊งอะนะ
ฟอร่า อ่า ตัวนี้อาจจะขายได้ คุคิ การ์ดเพิ่มเมจิ สปริงและปิดไม่น่ามีคนใช้ละ
รักเธอเสมอตัวเอง
สโตนชูเตอร์
รักที่สุด
ไม่นิยมนะ เพนเซอร์กอบบิน อ่า ตัวนี้ ไม่รู้เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวต้องไปลองค้นหาราคาดู โอ้ เหลือเก้าใบแล้วเหรอ ทำไมมันหมดไวอย่างนี้ <laughs> สี่สิบห้าใบ วิโล โอดุก สมุดการ์ดโบราณที่ใครก็ล่ำลือว่ามันเป็นสมุดที่ทำให้คุณร่ำรวยได้ ดูเหมือนมันจะใช้ไม่ได้กับทุกคนนะ <laughs> เหลือสามใบสุดท้าย เอาไป หนึ่ง สอง สาม หก เอ็ม หก เอ็ม มันจะเหลือเท่าไหร่ หก เอ็ม เดี๋ยวเราจะไปลอง search หาราคาดู เอาใบที่เราคิดว่ามันพอมีราคานะ มันจะได้คืนทุนหรือเปล่า <laughs> ไม่น่าเลยกู เฮ้ย สมุดการ์ดโบราณ ใครเขาหลอกมาวะเนี่ย เอาล่ะคุณผู้ชม หามาดูใบแรกกัน นี่เป็นใบที่เราคิดว่าจะแพงนะ ค่ะ เธอ โอ้ โห โอ้สองใบ สองใบก็คืนทุนแล้วครับ โอ้ย เฮ้ย มันได้อยู่นะ โอ้โห นี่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 มันได้อยู่ อินคิวบัส คิวบัสมีราคาไหม นี่ก็คืนทุนแล้วนะครับ สองใบ คิวบัสแสนกว่า อันนี้ไม่ไม่น่ามีราคานะ การ์ดมดหนึ่งใบ การ์ดมดก็หกแสนนะครับ อ่าหกแสน การ์ดใบอื่นโลด้าฟ็อก โลด้าฟ็อกแสนสาม อ่าประมาณแสนกว่ากำไรประมาณ หนึ่ง เอ็ม กว่าละ เบนดาโกล่า หนึ่งแสน เดี๋ยวมาลองดูใบอื่นนะครับ ใบที่คิดว่าจะขายได้นอนเขียว ห้าร้อย เค เอ้ย ห้า ห้าสิบ เค การ์ดฮอน ร้อยห้าสิบ เค ฟลอร่า สามแสน รุกริ สองแสน แพนเซอร์ เพนเซอร์กอบบินสี่แสน โอดุ แปดแสน วาดอน สองแสนกว่า มินิเดมอน สามแสน โอ้ นี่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  สมุดการ์ดโบราณทั้งหมด สี่สิบห้า ใบ ปรากฏว่า ผลประกอบการที่ได้คือ หากลบทุกอย่างแล้วกำไรจะอยู่ที่ประมาณ สาม เอ็ม บวกบวก สำหรับ นักรบในอาณาจักรรูนมิดการ์ดที่อยากลงทุน เปิดสมุดการ์ดโบราณ คุณก็สามารถ ที่จะ มาซื้อในเมืองมอลล็อกส์และสามารถ เอ่อเลือกลงทุนได้ตามงบประมาณที่จำกัด แต่อย่าลืมว่าสมุดการ์ด เปิดการ์ดออกมาแล้วเราต้องตั้งร้านขายเอง ในช่วงนี้การตั้งร้านก็เป็นอะไรที่ยาก อ่าแต่ รับรองว่า ไม่ขาดทุนอย่างแน่นอน ไม่เชื่อก็ลองเปิดดูนะ สักคนละห้าสิบใบนะ วันนี้ก็ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะ อย่าลืมกดไลค์ด้วย นะครับผม แล้วเจอกันใหม่ <laughs> โอ ซี เอ ย่อมาจาก โอเสียหมด